น่ารักมากเมื่อเบสถูกปุ๊กลุกฝนทิพย์ชวนมาบ้านทุกวันในที่สุดก็ต้องมา
เขาก็โทรตามเราตั้งแต่เขาดาวนะคะว่าแบบ มาบ้านพี่สิ มาเขาดาวบ้านพี่สิหนูก็บอกว่าเอ้ยหนูอยู่เกาหลีต้นต้องมา <laughs> มาแล้วนี่ไง
มาช่วยน้องหาแฟนไง
<laughs> หาให้หน่อยค่ะ
นี่ไงเดี๋ยววันนี้จะลงโพสต์ใน ไอ จี แล้วก็บอกว่าเออสามล้านกว่าคนที่ตามอยู่ก็คือเบสโสดค่ะ
<laughs> น่ารัก
โอเคปะ
เรามีแค่เราเหรอวันนี้
เดี๋ยวมีเพื่อนพี่คนหนึ่งชื่อคุณไหม
เออ เพื่อน
อืม
เอ้ย
เกลียดเบสอะเกลียดนะใช่ปะ
<laughs> บ้านสวยมากอ่ะ
ดีปะ
เลิศ
รอน้องจนหิวข้าวเรากินก่อนไปแล้วนะ
นี่ได้เดี๋ยวเรากินใหม่
กินใหม่แล้วปะ
สวยอ่ะ
มันฟิลเตอร์อะไรวะทำไมหน้าพี่สวยขนาดเนี้ย
มากพี่เดี๋ยวพี่เซฟไป
ของขวัญจากน้องเบสนะคะ
สวยๆมีแลกของขวัญกันและกันโสดหาคนเปย์บ้างเอาใจมา
ของขวัญจากพี่ปุ๊กลุกนะคะ
ของพี่เล็กไปเลยเดี๋ยวจะไปหาเพิ่มบนบ้าน
แลกกัน
หนูส่งถุงใหญ่ๆนะจากเกาหลี
ได้ปะ จากเกาหลี
จากเกาหลี
เปย์สุดๆอะทุกคนคือเมื่อกี้บอกน้องไปแล้วว่าเออถ้าไม่มีผู้ชายอะพี่เป็นแฟนน้องได้ปะ
น้ำหอมช่ำ
ขอเป็นแฟนได้ปะ
อุ๊ยหนูก็ไม่ได้มีซิกแพคอะดิก็
ไม่มีก็ไม่เป็นไรน้องมีตังค์ที่ชอบ
ก็ไม่ได้หรอ มันไม่ชอบผู้ชายหุ่นดีเหรอ
ไม่ชอบไม่ชอบชอบตังค์
ไอ้รับพี่ไหมยังว่างปะ
เงินเท่านั้นที่น็อก everything ได้เดี๋ยวสลับคู่เลย
ยังรับพี่ไหม ไม่เอาไม่ดี
แต่น้องต้องมีผู้ชายมาแลกกับพี่ด้วยนะ
เฮ้ยหาก่อน
เอออ่ะหาเลยหาตอนนี้หาตอนนี้
โอเค โสดค่ะ
โสดแล้วก็เปย์ด้วยเอาไงเล่าซีผู้ชายที่มาก็คือมาแต่ตัวเปล่าก็คือมีทุกอย่างพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเขามาเอาตังค์หนูหมดหาคนเปย์หนูบ้าง
เออใช่เรามีหัวใจก็เอาใจมาแลกกันเงินไม่เป็นไรหารครึ่งได้เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณจริงจังเนาะ
คลิปนี้ขอโฟกัสความน่ารักไมค์ภัทรเดชกับปุ๊ก
ว้าว
แต่มัน
ลุกฝนท
ว้า
ยืดเส้นนิดเดียวเอิง
พย์
วว้า
ว้าว
วว้า
ว้าว
วเลิศอ่ะ
เริ่มเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะพี่สองคนน่ารักอ่ะหนูรักพี่ว่ะ
ที่พี่เลี้ยงไอติมมาเหรอ
ใช่หนูหนูรักพี่ว่ะพี่อยู่กับหนูตลอดไป
แค่นี้เลยเหรอ เลย
เลย
ไม่แค่เลี้ยงไอติมเราสามารถซื้อเบสได้เลยว่ะ
ชอบหนูชอบกินไอติมมาก
อ่ะอันนี้ให้น้องเบส
ปิดท้ายด้วยการเล่นมุกหนึ่งกลุ่มขำไม่ขำก็ว่ากันไ
ขอบคุณค่ะอันนี้อะไรอะคะ ขนมปังเนยโสด
เออ
ป
เฮ้ยขนาดขนมปังยังโสดเลยทำไมคนมันจะโสดไม่ได้
ต้องกิน
ตึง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 
ตึงตึง ตึง
ตึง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 
เร็วๆสิกิน
พี่ไม้หนูโสดไหม
อืม
หนูโสด
ก็ขนาดเนยยังโสดเลยทำไมคนจะโสดไม่ได้
จ้ะ